ใหญ่ที่ได้มีการโอนเงิน สิบสองล้านแปดแสนบาทจากบัญชีส่วนตัวและโอนจากบัญชีวัดอีก สามแสนแปดหมื่น บาทให้กับสีกากอฟไปทำธุรกิจส่วนตัวโดยไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเข้าข่ายความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดล่าสุดครับมีการเผยแพร่คลิปหนึ่งครับซึ่งอ้างว่าเป็นคลิปหลักฐานโดยเป็นคลิปเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังทะเลาะกับชายห่มผ้าเหลืองภายในห้องส่วนตัวโดยฝ่ายหญิงบอกว่าทำไมต้องเดินหนีหนูด้วยและพยายามเข้าไปแตะตัวชายห่มผ้าเหลืองแต่อีกฝ่ายกลับเบี่ยงตัวหนีและได้ใช้กระบอกไฟฉายตีหัวตัวเองจนฝ่ายหญิงต้องเข้าไปห้ามและบอกว่าอย่าทำแบบนี้ซึ่งลักษณะคล้ายแฟนทะเลาะกันทั้งนี้เมื่อคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ครับหลายคนมองว่าชายห่มผ้าเหลืองมีความคล้ายอดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตที่เพิ่งลาสิกขาไปเมื่อวานนี้
ทำไมต้องเดินหนีหนูด้วย